เงินหายทั้งที่รายได้เท่าเดิม เคยสงสัยไหมว่าทำไมถึงไม่มีเงินเก็บ อิสลามมีคำตอบเรื่องนี้ตั้งแต่ 1,400 ปีก่อน อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ InspiredVoice with Podcast รายการที่จะพาคุณทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างริสกี ศาสนา และการใช้ชีวิตอย่างสมดุล วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่ใกล้ตัวมาก แต่หลายคนอาจมองข้าม การลดรายจ่าย ไม่ใช่แค่เพื่อเก็บเงิน แต่เพื่อสร้างชีวิตที่มีบารอกะ มีความสงบ และเป็นที่รักของอัลลอฮ์ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่รายได้ แต่อยู่ที่การใช้จ่าย และที่น่าสนใจคือ อิสลามได้สอนเราเรื่องนี้มาตั้งแต่ 1,400 ปีก่อน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรัสไว้ในสุเราะห์อัลฟุรกอน โองการที่ 67 และบรรดาผู้ที่เมื่อพวกเขาใช้จ่าย พวกเขาไม่ฟุ่มเฟือยและไม่ตระหนี่ และการใช้จ่ายของพวกเขาอยู่ในระดับกลางระหว่างสองสิ่งนั้น นี่คือหัวใจของการจัดการการเงินในอิสลาม ความสมดุลหรือที่เรียกว่ามีซาน อัลมีซาน เพราะเงินไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นอามานะห์สิ่งที่อัลลอฮ์ทรงฝากเอาไว้ให้เราดูแล 10 วิธีลดรายจ่ายตามแนวทางอิสลาม 1. แยกแยะความจำเป็นกับความต้องการ ในฟิกเกาะท่านอุลามาแบ่งความต้องการเป็น 3 ระดับ ดอรูริยาต สิ่งจำเป็นพื้นฐาน เช่น อาหาร เสื้อผ้า ที่อยู่อาศัย ฮาจิยาต สิ่งที่ทำให้ชีวิตสะดวกขึ้น แต่ไม่มีก็อยู่ได้ ตะซีนียาต สิ่งฟุ่มเฟือย เพื่อความงามหรือสถานะ ก่อนจะซื้ออะไร ลองถามตัวเองว่า สิ่งนี้อยู่ในระดับไหน ถ้าไม่ใช่ดารูริยาต คุณอาจรอได้ 2. วางแผนการเงินแบบมีซาน สูตร 50 30 20 แบบอิสลาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างสมดุล เราสามารถประยุกต์เป็นงบประมาณส่วนตัว 50% ค่าใช้จ่ายพื้นฐาน ดารูริยาต 30% ค่าใช้จ่ายเสริม ฮาจิยาต ต้องเป็นสิ่งที่ฮาลาล 20% สำหรับซะกาตเงินออม และการทำดี เคล็ดลับ ลองแบ่งเงินเป็นซองรายสัปดาห์ เหมือนการแบ่งเวลาละหมาด 5 เวลา ทุกอย่างมีกำหนดเวลาและขอบเขต 3. หลีกเลี่ยง ตับซีร การฟุ่มเฟือย อัลลอฮ์ตรัสในสุเราะห์อันอิสเราะห์โองการที่ 29 และอย่าให้มือของเจ้าถูกมัดไว้ที่คอ และอย่าเหยียดมันออกไปอย่างเต็มที่ เพราะเจ้าจะกลายเป็นผู้ถูกตำหนิและล้มเหลว มือที่ถูกมัดไว้ เท่ากับตระหนี่ มือที่เหยียดเต็มที่ เท่ากับฟุ่มเฟือย อิสลามเรียกร้องให้เราเดินสายกลาง 4. ช้อปปิ้งอย่างมีสติ ใช้ฮิกมะห์ปัญญา ลองใช้กฎ 24 ชั่วโมงแบบอิสลาม ใส่ของลงตะกร้า หยุด 15 นาที อ่านอิสติกฟาร์100 ครั้ง ถามตัวเองว่า การซื้อนี้จะทำให้ฉันใกล้อัลลอฮ์ขึ้นหรือไม่ ถ้ายังรู้สึกจำเป็น ค่อยซื้อ แต่บ่อยครั้งความอยากมันหายไปก่อนถึง 15 นาที 5. สร้างแรงเสียดทานในการใช้จ่าย ปรัชญาอิสลามบอกว่า สิ่งที่เข้าถึงง่ายมักจะถูกใช้โดยไม่คิด อย่าเก็บบัตรเครดิตไว้ในแอป ใช้เงินสดแทน มันทำให้รู้สึกเจ็บมากขึ้น ถ้าอยากผ่อน ตั้งใจว่าผ่อนเพื่อความจำเป็น ไม่ใช่ผ่อนเพื่อความอยาก 6. ระวังริบาแฝงในรูปโปรโมชั่น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ที่กินริบา ผู้ที่ให้กิน ผู้ที่เขียน และผู้ที่เป็นพยานล้วนถูกสาปแช่ง มุสลิม ในยุคนี้ริบาไม่ได้มาในรูปดอกเบี้ยเท่านั้น แต่มาในรูปซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแต่คุณซื้อของที่ไม่จำเป็น ผ่อน 0%แต่ราคาสินค้าถูกบวกมาแล้ว สมัครสมาชิกรายปีแล้วใช้แค่ 3 เดือน ระวังความคุ้มที่ซ่อนความเสีย 7. กลับมากินที่บ้าน ปลดล็อกบารอกะฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อาหารที่กินในบ้านมีบารอกะฮ์มากกว่า ลองคิดดู กินข้างนอกมื้อละ 200 บาท เท่ากับเดือนละ 6,000 บาท ทำกับข้าวเองก็ประหยัด 5,000 บาทต่อเดือน คุณได้ทั้งเงิน ทั้งเวลา ทั้งบุญจากความรักในครอบครัว และที่สำคัญ คุณรู้ว่าอาหารนั้นฮาลาลจริงหรือไม่ 8. ตัดค่าใช้จ่ายแฝง หลีกเลี่ยงอิสรอฟ อัลลอฮ์ตรัสในสุเราะห์อัลอารอฟ โองการที่ 31 กินและดื่มเถิด แต่อย่าฟุ่มเฟือย แท้จริงอัลลอฮ์ไม่ทรงชอบผู้ที่ฟุ่มเฟือย ตรวจสอบค่าใช้จ่ายเงียบๆเหล่านี้ สมัคร Netflix แต่ไม่ได้ดู แอปส่งอาหารที่มีค่าสมาชิก แพ็กเกจมือถือ 30 จิก ที่ใช้แค่ 5 จิก ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วคุณจะเห็นเงินที่หายไปกลับมา 9. ควบคุมฮาวา จิตใจที่หลงทาง อัลลอฮ์ตรัสในสุเราะห์อันนาซิอาตโองการที่ 40 และส่วนผู้ที่กลัวต่อการยืนต่อหน้าพระเจ้าของเขา และห้ามประหารจิตใจจากความปรารถนา แท้จริงสวรรค์นั้นคือที่พำนัก เรามักใช้เงินเมื่อ เครียดช้อปปิ้ง เศร้า สั่งของออนไลน์ โกรธ ใช้เงินเพื่อระบาย ทางออกไม่ใช่การซื้อ แต่คือการอ่านกุรอาน ละหมาดสุนนะสองรอกะอาต 10. จดบันทึกทุกบาท เหมือนฮิซาบวันกิยามะห์ อัลลอฮ์ตรัสในสุเราะห์อัลกอมัต โองการที่ 52 และ 53 และทุกสิ่งที่พวกเขาได้กระทำมันมีอยู่ในคัมภีร์ และสิ่งเล็กน้อยทุกสิ่งถูกบันทึกไว้ ลองเริ่ม เช้าเย็น ตรวจดูการใช้จ่าย เหมือนละหมาดฟะดู สิ้นเดือน สรุป วิเคราะห์ ตั้งเป้าใหม่ ถามตัวเองว่า ถ้าอัลลอฮ์ทรงถามว่า คุณใช้เงินบาทนี้เพื่ออะไร คุณจะตอบว่าอย่างไร สรุปคือ เงินคืออามานะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ใช้จ่ายตามความสามารถของเจ้า และอย่าสะสมเก็บไว้ เพราะอัลลอฮ์จะหยุดให้ความช่วยเหลือแก่เจ้า มุสลิม อิสลามไม่ได้ห้ามการเก็บเงิน แต่ห้ามกุนูซ การสะสมโดยไม่จ่ายซะกาต ไม่ช่วยเหลือผู้อื่น จำไว้3หลักใหญ่ 1. ตะวักกุล พึ่งพาอัลลอฮ์แต่ใช้ปัญญา 2. บารอกะฮ์ เงินน้อยแต่ใช้ถูก ดีกว่าเงินมากแต่ใช้ผิด 3. ฮาลาล ฮารอม แม้จะประหยัดได้ แต่ถ้ามาทางฮารอมก็ต้องทิ้ง ปฏิบัติจริง ลองเปลี่ยนพฤติกรรม ถ้าเห็น iPhone ลด 50% ถามตัวเองว่า มือถือเก่ายังใช้ได้ไหม เพื่อนชวนกินบุฟเฟ่ต์เสนอกินข้าวบ้านๆแล้วบริจาคเงินส่วนต่าง เครียดงานไปอ่านกุรอานแทนการช้อปปิ้ง ท้าทาย 30 วัน ผมขอท้าทุกคน สัปดาห์ที่ 1 ถึง 2 ลองใช้วิธี 10 วิธีนี้ สัปดาห์ที่ 3 ถึง 4 คำนวณดูว่าประหยัดได้เท่าไหร่ แล้วมาแชร์กันในคอมเมนต์ ข้อไหนใช้ได้ผลที่สุด และสุดท้าย บารักัลลอฮุฟีกุม ขออัลลอฮ์ทรงประทานความเบิกบาน ความมั่นคง และริสกีที่บริสุทธิ์แก่ท่านทั้งหลาย อินชาอัลลอฮ์เราจะเดินทางไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ในดุนยา แต่ในอาคิเราะห์ด้วยกัน ติดตามพอดแคสต์นี้ในทุกสัปดาห์ เพื่อเรียนรู้การเงินแบบอิสลาม ที่ไม่ใช่แค่เก็บเงิน แต่คือการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย วัลลอฮุอาลัมบิสซวาบ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม Inspired Voices ไว้นะครับ